สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐธิชา โสภารัตน์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศการเกษตร คณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ และสวัสดีอาจารย์วินัยแสงกล้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำห้วยขอนสัก หรือเขื่อนหินแห่ค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยขอนสักเป็นโครงการชลประทานขนาดกลางประเภทอ่างเก็บน้ำ เป็นพื้นที่สำหรับรองรับน้ำฝน เจ็ดสิบแปดจุดสิบ ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ชลประทานทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า ไร่ แยกเป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย เก้าร้อยห้าสิบแปด ไร่ คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ไร่ และคลองส่งน้ำสายซอย สี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่ อ่างเก็บน้ำก่อตั้งเมื่อปีพศสองห้าสามห้า ถึงปีพศสองห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยขอนสัก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ และเป็นที่นิยมสำหรับวัยรุ่นค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาถ่ายรูปหรือมาชมสถานที่อ่างเก็บน้ำห้วยขอนสักได้ค่ะ ด้วยความขอบคุณและสวัสดีค่ะ